คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะสองตัวเน้นๆนะครับ สูตรมังกรทอง จากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรนะครับตำราแม่นๆนะครับจากตำรามังกรทอง เข้ามาแล้วชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์นะครับกดติดตามกดแชร์นะครับให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการคิดนะครับผมคำนวณบวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้อง รับชมในครั้งต่อไป ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับสูตรจากทางช่องก็ไม่ทำ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับสูตรเจาะสองตัวนะครับได้เก้ากับศูนย์นะครับก็เจาะสองเก้าเจาะเก้าแปดนะครับใครที่อยู่ในบ้านรับอีกแล้วนะครับงวดก่อนก็รับงวดนี้ก็รับเด้งๆแอดก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี มิตรรักที่มีความโชคดี ก็พากันคอมเมนต์เข้ามานะครับอยากชมสูตรชุดวินตารางวันของมังกรทองนะครับ แอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำเต็มที่นะครับสุดความสามารถเช่นเคยนะครับจะตรงอกตรงใจ เอฟ ซี มิตรรักหรือเปล่านะครับก็ไปรับชมสูตรตารางวันมังกรทองพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะสองตัวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันพุธนะครับที่ยี่สิบสองตุลาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบนะครับของลาวพัฒนานะครับในเดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ข้อสอบออกอยู่ที่นะครับผม ห้า สี่ สอง เก้า แปด เก้า นะครับบางที่เอาห้า สี่นะครับเป็นข้อสอบล่างบางที่ก็เอาสี่ สองนะครับบางที่ก็เอาสอง เก้านะครับเน้นย้ำแต่ละที่ข้อสอบล่างจะไม่เหมือนกัน สำหรับข้อสอบบนนะครับสามตัวเก้าแปดสองหรือว่าแปดเก้าบนด้วยกัน งวดนี้ก็ไม่ทำให้ซีพี่น้องผิดหวังเข้าต่องวดนะครับได้เก้าแปดแปดเก้า นะครับก็ยินดีกับ เอฟ ซี พี่รักที่มีความโชคดีนะครับก็คอมเมนต์เข้ามานะครับอยากชมสูตรตารางวันของมังกรทองนะครับงวดที่แล้วใครที่อยู่ในบ้าน รับเต็มนะครับแอดนะครับเจาะได้อยู่นะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับได้ศูนย์กับเก้าเม็ดเดียวเก้านะครับขึ้นสวรรคาลัยนะครับเรียบร้อยมาตัวรองก็คือเลขเก้านะครับตีคู่ให้นะครับก็คือเก้าสองแปดเก้าเป็นเลขผสมสำหรับเก้าสองเลขในตาราง ก็เต็มเด้งๆนะครับได้ละเอียดทั้งเก้าสองแล้วก็แปดเก้านะครับใครที่อยู่ในบ้านถึงจะได้นะครับใครที่อยู่หน้าช่องเจาะไม่โดนนะครับ สำหรับในบ้านของเราไม่เคยพลาดนะครับตัวเจาะห้าคู่โอกาสพลาดจะยากอย่างที่แอดแจ้งนะครับถ้าเจาะสามคู่โอกาสพลาดจะสูงนะครับ ก็ทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับก็จะใช้เป็นเลขตารางวันของมังกรทองนะครับแอดก็มีสามสูตรมีสูตรตารางวันมังกรทองนะครับแล้วก็สูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดี ใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยและก็ลาวพัฒนานะครับสำหรับฮานอยหวยหุ้นใช้ไม่ได้ใช้ได้ข้อสอบไทยลาวพัฒนาเท่านั้นเป็นเลขกำลังวันนะครับก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์และก็อาทิตย์ ข้อสอบออกวันไหนคำนวณวันนั้นนะครับออกวันจันทร์ก็คำนวณวันจันทร์นะครับออกอังคารก็คำนวณวันอังคารนะครับ ล่าสุดนะครับข้อสอบวันจันทร์นะครับแอดจับได้เก้ากับสอง นะครับมานะครับผมสองเก้าเก้าสอง ห้าสี่สี่ห้าก็มานะครับบางท่านก็เข้าห้าสี่นะข้อสอบล่างแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับ สองเก้าก็มานะครับได้เก้ากับศูนย์เก้าสองเจาะอยู่นะครับผมสำหรับแปด เก้านะครับหน้าช่องเป็นเลขผสมนะครับที่แอดคัดออกไปให้ได้ นะครับอย่างที่เจาะให้ดูนะครับได้แปดเก้าแล้วก็เก้าสองนะครับรับสองเด้งนะครับผมวันจันทร์ที่แล้วนี่นะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักใครที่อยู่ในบ้านรับเต็มไอจะเจาะห้าคู่นะครับผมก็ว่าไม่เยอะเนาะตามนี้นะครับสำหรับข้อสอบ วันจันทร์ที่แล้วนะครับก็ได้หีบก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี มิรักที่มีความโชคดี ต่อไปนะครับจะเป็นวันพุธนะครับจะมีเลขสี่เลขแปดเลขสองเลขเก้าเลขห้า หนึ่งกับศูนย์ก็คือเลขส่วนเกิน สามารถนำมาจลบคู่จลบวินได้เหมือนกัน นะครับวันนี้นะครับแอดก็จะคัดตัวเด่นนะครับที่บวกออกมาได้มากที่สุดนะครับผมในตารางนะครับก็จะมีเลขศูนย์ เลขสอง เลขสี่ เลขห้า เลขแปดแล้วก็เลขเก้านะครับศูนย์ สอง สี่นะครับผมห้า แปด เก้านะครับจะใช้ชุดวินตามนี้หรือพี่น้องจะจับวินในตารางชุดเต็มก็ได้นะครับ สำหรับสูตรเจาะสองตัวนะครับผมพี่น้องถ้าไม่อยากพลาดก็เอาสองตัวนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับเน้นรูดนะครับจะใช้เลขในตารางนะครับคือเลขห้า แล้วก็เก้า นะครับสายวิ่งสายรูดรูดห้ากับเก้านะครับเพื่อความชัวร์ นะครับจะเจาะให้นะครับสำหรับห้าจะเจาะให้ไม่เยอะนะครับพี่น้องจะเจาะให้แค่สามคู่นะครับถ้าเจาะห้าคู่แล้วพี่น้องว่ามันเยอะ ในบ้านแอดจะเจาะคัดพิเศษห้าคู่เหมือนเมื่อกี้นะครับผม เน้นรูดเลยนะครับห้าก็จะมีตัวเด่นศูนย์ ห้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้า นะครับแล้วก็ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าสี่สี่ห้า นะครับห้าสี่สี่ห้าห้าเก้าเก้าห้า นะครับจะเจาะให้สามคู่สำหรับในบ้านแอดจะเจาะให้ห้าคู่นะครับถ้ากลัวพลาดก็ศูนย์ห้าห้าสองห้าหนึ่งที่คัดออกห้าสี่ห้าแปดห้าเก้านะครับถ้ากลัวพลาดก็ตามนั้นนะครับถ้าไม่อยากพลาดก็รูดเลยนะครับ สำหรับตัวที่สองนะครับเน้นสายวิ่งสายรูด เน้นรูดอยู่ที่เก้านะครับจะมีศูนย์เก้า เก้าสอง แล้วก็แปดเก้า นะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักนะครับหรือกลัวพลาดก็จะเป็นศูนย์เก้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าแปด เก้าห้าก็ได้นะครับหรือจะเป็นเก้าหนึ่งสำหรับในบ้านแอดจะเจาะไปอีกสองคู่นะครับผมสมมติได้สองตัวเด่นนะครับ เจาะสามคู่โอกาสพลาดมันจะเยอะนะครับถ้าเจาะห้าคู่หรือว่ารูดเลยโอกาสพลาดมันจะน้อย นะครับอย่าลืมกลับหัวนะครับถ้าเก้ามานิสัยไม่ค่อยดีนะครับใครจะกลับก็กลับใครไม่กลับก็แล้วแต่ นะครับถ้าเก้ามาให้กลับหัวเลยหกกับเก้ามันตัวเดียวกันนะครับก็จะเป็นศูนย์หกหกสองหรือว่าหกแปด นะครับ ชอบมาชอบกลับหัวนะเก้าตัวเด่นนะครับก็ระวังเก้าสี่ เก้าห้านะครับเก้าสองแล้วก็แปดเก้านะครับสำหรับตัวเด่นนะครับสำหรับในบ้านเจาะ ไปอีกสองคู่นะครับตามนี้นะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดจับให้จับวินได้เลยนะครับมีสิทธิ์มาทุกตัวนะครับสำหรับชุดวิน สำหรับสูตรเจาะสี่ตัวนะครับจะใช้เลขผสม นะครับเลขผสมนะครับก็จะมีอยู่ที่แปดสองห้าสี่ แปดสองห้าสี่ นะครับก็จะเป็นสองแปดเจ็ดเก้า เป็นเลขผสมนะครับก็จะเป็นเลขหามนะครับก็จะเป็นสองเก้าเก้าเก้านะครับ สำหรับสาห้าตัวนะครับหกตัวนะครับก็จะคัดให้อยู่ที่ ห้า ห้า แปด สอง ห้า เก้านะครับสำหรับหกตัวสำหรับเบิ้ลก็มีสองคู่นะครับก็คือห้าห้า เก้าเก้า กลับหัวด้วยนะครับเก้ากับหกนะครับสายเบิ้ลตามนี้นะครับสำหรับสูตรเจาะสองตัวเน้นๆนะครับงวดที่แล้วก็เจาะเข้านะครับสองเก้านะครับในบ้านแล้วก็แปดเก้ารับสองเด้งนะครับผมก่อนออกไปก็อย่าลืมชื่นชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้ทางช่องแอดคิมพานำโชคพารวยด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาใหม่นะครับชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตาม ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอนะครับ สำหรับ เอฟ ซี มิรักจะได้ข้อสอบเม็ดเดียวนะครับหรือว่าเลขวิ่งนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปแอดก็จะไปค้นหาข้อสอบเม็ดเดียวเลขวิ่ง เอฟ ซี พี่น้องรับชมคลิปต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพลอยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ